Estella Pro ค่ะถูกออกแบบมาเพื่อจัดการปัญหายอดฮิตของผู้หญิงโดยเฉพาะ เพราะหลาย ๆ ปัญหาผู้หญิงคุยกับใครไม่ได้ ปรึกษาใครไม่ได้ แม้กระทั่งสามีมันเข้าใจค่ะ ยิ่งเราถึงวัย 40 up เนี่ยมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นในร่างกายเรา แล้วมันเปลี่ยนไปมันส่งผลกับสุขภาพ Estella Pro เนี่ยออกแบบมาเนี่ยต้องใช้สารที่ปลอดภัย เพราะเราใช้สารนวัตกรรมจากเกาหลีค่ะ ตัวนี้ได้รับรางวัลนวัตกรรม IR52 Samsung Hyundai LG เท่านั้นที่ได้รับเรียกว่าเหมือนกับโนเบลของเกาหลีเลยอะ่ะ เพราะตัวนี้ได้รับรางวัลว่าปลอดภัยมาก อย.ของสหรัฐอเมริกา approve อย.ของแคนาดา approve เขายังให้เคลมบนกล่องของสินค้าได้ด้วยว่ามันมีประสิทธิภาพช่วยนะคะแก้อาการ พร่องของฮอร์โมนของเพศหญิงได้อย่างเงี้ยคือเรามั่นใจมากค่ะ เราเลยนำมาใส่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพื่อจัดการปัญหาของผู้หญิง ได้แก่ปัญหาอะไรบ้าง อันที่1ค่ะ ปัญหานอนไม่หลับ อันนี้พังร่างเลยนะ คือถ้าคุณนอนไม่หลับคุณไปหมดอะค่ะ ทุกระบบของร่างกาย อารมณ์ก็แปรปรวนนะคะ ร่างกายสภาพจิตใจก็ย่ำแย่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราใช้ตัวนี้ปรับสมดุลฮอร์โมนทำให้เมลาโทนินที่มันเคยลดลงจากฮอร์โมนเพศที่ลดลงเนี่ยมันคืนสมดุลกลับมาพรพัฒน์ยังใส่แมกนีเซียม ตัวนี้ช่วยให้หลับลึก L-theanine นะคะ ตัวนี้ปรับสารสื่อประสาทในสมองให้เรา calm down เข้าสู่ alpha wave หลับสบายค่ะนะคะ ปัญหาที่ 2 ค่ะ คือปัญหาเรื่องของช่องคลอดอักเสบ คุยกับใครไม่ได้เลยสักคนเดียวอ่ะ ไม่ว่าจะมีอาการเริ่มคัน เกิดจากผนังช่องคลอดมันเริ่มบาง มันเริ่มแห้งนะคะ น้ำหล่อลื่นน้อยอย่างเงี้ย แสบนะคะ หรือบางคนเนี่ยถึงขั้นอักเสบนะคะ ใส่กางเกงในก็ไม่ได้แล้วอ่ะ คือแค่เดินก็เจ็บแล้วอย่างเงี้ย บอกเลยมันเกิดจากแค่ 2 สาเหตุค่ะ อันที่ 1 คือสาเหตุคือเกิดจากสมดุลฮอร์โมนเพศเราลดลงค่ะ เราต้องจัดการคืนสมดุลตรงนี้คืนกลับไป อย่างที่บอกค่ะพรพัฒน์ใช้สารสกัดที่ปลอดภัยมากๆ เป็นสารนวัตกรรม และไม่เสี่ยงกับการเกิดมะเร็ง อันที่ 2 ค่ะ คือการปรับสมดุลของจุลินทรีย์ตัวดีในช่องคลอดพรพัฒน์ใช้โปรไบโอติกที่เรียกว่ามีคุณสมบัติมีงานวิจัยว่าสามารถปรับสภาวะของจุลินทรีย์ตัวดีในช่องคลอดได้ เรียกว่าปัญหาเหล่านี้จะหายไปจากการจัดการที่ต้นเหตุเลยค่ะ ปัญหาที่ 3 เคยมีคำกล่าวว่าผู้หญิง 30 ที่ยังดูดีแปลว่าคุณดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีมากๆนะคะ แต่ผู้หญิง 40 ยังดูดีอยู่นั่นคือเรียกว่าคุณเข้าใจตัวของคุณมากๆ เรื่องปัญหาผิวพรรณไม่ว่าจะเหี่ยว แห้ง ผิวเริ่มมีปัญหาแพ้ง่าย คุณจะไปกินคอลลาเจนเหมือนเด็กๆมันไม่อยู่แล้วนะ เพราะมันเกิดจากสมดุลฮอร์โมนของคุณมันลด Estella Pro ค่ะ เราปรับคืนสมดุลนั้นความมีน้ำมีนวลมันจะคืนกลับมานะคะ เราใส่ avocado oil ตัวนี้เติมไขมันดีให้กับร่างกายผิวพรรณของคุณจะเปล่งปลั่งขึ้นมานะคะ รวมถึง Evening Primrose Oil ตัวนี้คือปรับเข้าไปช่วยนะคะสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยให้ผิวเนี่ยเรียกว่ามีน้ำมีนวลขึ้นมา วิตามิน E ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น วิตามิน B ทุกๆ B อะค่ะ B รวมที่อยู่ในตัวนี้ช่วยฟังก์ชันต่างๆในร่างกายดี แล้วก็เปล่งปลั่งออกมาที่ผิว รวมถึงตัวโปรไบโอติกตัวนี้ช่วยให้ผิวกลับมามีสุขภาพแข็งแรง คนที่มีการแปรปรวนของฮอร์โมนแล้วเกิดฝ้าบนใบหน้าที่เป็นฝ้าฮอร์โมน ก็ต้องบอก Estella Pro พอช่วยปรับปุ๊บเนี่ยอาการเหล่านี้ของคุณจะแบบดีขึ้นมากๆค่ะ ปัญหาที่ 4 คือ PMS นะคะ ได้แก่อะไรบ้างปวดหัวปวดตัวปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมด วีนเหวี่ยงตัวบวมนะคะ หิวบ่อยคือรู้สึกว่าแบบโอ๊ยคืออยากกินอยู่ตลอดเวลา อาการเหล่านี้ค่ะมันเป็นอาการที่มันรบกวนคุณภาพชีวิตมันมาทุกเดือนนะคะ แต่ถ้าเรารู้เคล็ดลับอันนี้ค่ะ เราสามารถจัดการได้ แล้วคือมันอาการเหล่านี้มันหายไปได้อะค่ะ แค่เราปรับสมดุลฮอร์โมน ปัญหาที่ 5 ค่ะ คือปัญหาประจำเดือนไม่ปกติ ไม่ว่าจะมาช้ามาสายมาไม่ครบกระปิบกระปอยนะคะ พวกนี้ละเลยไม่ได้นะ เพื่อมันเป็นการบ่งบอกเราว่าเฮ้ยในเดือนนี้ร่างกายของเรายังสมดุลอยู่นะ ในเดือนนี้ร่างกายเรายังสุขภาพดีอยู่นะ แค่เราปรับสมดุลฮอร์โมนทุกอย่างจบค่ะ ห้ามละเลยนะสาวๆ ปัญหาที่ 6 ค่ะ อันนี้คือเรื่องใหญ่ เมื่อเราถึงวัยเข้าสู่ประมาณช่วง 48-52 ปีปัญหาวัยทองจะมานะคะบางคนไม่มีอาการนั่นคือโชคดีมากๆ แต่คนกลุ่มหนึ่งค่ะมีอาการ ไม่ว่าจะอาการนอนไม่หลับ ช่องคลอดแห้ง ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืนนะคะ ชาปลายมือปลายเท้า เวียนหัวบ้านหมุน หดหู่ซึมเศร้า วิตกกังวล ปวดตามข้อรู้สึกเหมือนมีแมลงไต่ ถ้าเราไปพบหมอ ถ้าเรามีอาการไม่มาก เขาก็จะให้เราไปออกกำลังกาย ไปดูแลตัวเองอะแต่ถ้าอาการเราอะมันรุนแรงมาก ถ้าไม่ไหวเราต้องใช้ฮอร์โมน แต่อย่าลืมฮอร์โมนมันเท่ากับมะเร็งอะค่ะพรพัฒน์มีทางออกที่เราไม่ต้องใช้ฮอร์โมน เราใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่มีการใช้มายาวนานมากกว่า 400 ปีแล้วอะแล้วมันสามารถลดอาการเหล่านี้ได้อะค่ะ ซึ่งตัวนี้มันถูกบรรจุอยู่แล้วใน Estella Pro นะคะ ปัญหาที่ 7 ค่ะ คือปัญหากระดูกพรุนไวจะบอกว่าผู้หญิงน้อยมากที่กินแคลเซียม แต่คุณรู้ไหมมันคือมหันตภัยเงียบ เมื่อวันที่เราอะกระดูกหักแล้วกระดูกแตกแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะ แต่กระดูกพรุนมันไม่มีอาการค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเอสโตรเจนลดนะ การสลายมวลกระดูกของเรามันจะรวดเร็วมากๆ ต่อให้คุณเติมแคลเซียมเท่าไหร่นะมันเหมือนเติมน้ำลงในเข่งที่รั่ว เราต้องอุดรูรั่วตรงนี้นะคะ Estella Pro เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยสุขภาพแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก คือเรียกว่าคิดแล้วก็ทำโดยผู้หญิงเพื่อผู้หญิงได้ใช้อะค่ะ วันนี้เนี่ยพรพัฒน์แบบภูมิใจมากๆกับสินค้าตัวนี้ แล้วอยากให้ทุกคนได้ใช้จริงๆค่ะ